SMG News.
สยามคันทรีคลับร่วมแสดงความยินดี ลิเลียวู แชมป์ Honda LPGA Thailand เปิดรับสมัครแล้ว SMG Football Cup ชิงโล่รางวัลเกียรติยศ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Honda LPGA Thailand 2023 ที่ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 16 ณ สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับโอคอร์จังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทั้งนี้สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับร่วมกับ 3 บริษัทในกลุ่มสยามกลการ ประกอบด้วยบริษัทสยามไดกินเซลจำกัด โรงแรมเมอร์เวนพีคสยามโฮเทลนาจอมเทียนพัทยา และบริษัทสยามเยสเซลจำกัด สนับสนุนการแข่งขันทัวร์นาเมนต์อันทรงเกียรติครั้งยิ่งใหญ่ในปีนี้อย่างต่อเนื่อง โดยงานนี้คณะผู้บริหารและพนักงานกลุ่มสยามกลการ ไม่พลาดร่วมแสดงความยินดีกับลิเลียวู แชมป์ Honda LPGA Thailand 2023 นักกอล์ฟจากสหรัฐอเมริกาที่เดินทางมาร่วมแข่งขัน Honda LPGA Thailand เป็นครั้งแรก ที่สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับโอคอร์สด้วยสกอร์รวมในวันสุดท้าย 22 อันเดอร์พาร์ สกอร์รวมทั้ง 4 วัน 262 สถิติทำ 1 อีเกิล 25 เบอร์ดี้ ทำพาร์ได้ 41 ครั้ง และเสีย 5 โบกี้ตลอดทั้ง 4 วันของการแข่งขัน สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกอล์ฟที่คว้าแชมป์ Honda LPGA Thailand ได้ตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขันปีแรก อีกทั้งเป็นแชมป์แรกในปีนี้ และแชมป์แรกใน LPGA Tour หรือ Relax First Time Winner โดยเรียกว่าตลอดการแข่งขันทั้ง 4 วัน มีจำนวนผู้เข้าร่วมการแข่งขันกว่า 50,000 คน บรรยากาศของการแข่งขันภายในสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับโอคอร์สเป็นไปอย่างคึกคัก ทั้งเสียงเชียร์ เสียงปรบมือ รอบสนามตลอดการแข่งขัน ครั้งประวัติศาสตร์ของสยามกลการกับการแข่งขันศึกฟาดแข้งฟุตบอล SMG Cup กับการแข่งขันฟุตบอลประเภททีม 7 คน เพื่อกระชับมิตร เสริมสร้างความสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างบริษัทในกลุ่มสยามกลการ และชิงโล่รางวัลเกียรติยศ จากดร.พรเทพพรประภา กรรมการผู้จัดการใหญ่ คุณประกาศสิทธิ์พรประภา รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ และมิสเตอร์เซบาสเตียนดูปุย รองผู้จัดการใหญ่ โดยเปิดรับสมัครทุกๆบริษัทเข้าร่วมการแข่งขันแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มีนาคม 2566 การแข่งขันประกอบด้วย 4 โซน 8 สายการแข่งขันตามเขตพื้นที่แต่ละบริษัทในกลุ่มสยามกลการ อาทิกรุงเทพมหานคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี สมุทรปราการ บริษัทไหนที่สนใจเข้าร่วมเตรียมให้พร้อมซ้อมทีมให้ดี แล้วออกมาร่วมสนุกกันกับเรา สมัครเข้าร่วมการแข่งขันและสามารถติดตามรายละเอียดการแข่งขันเพิ่มเติมได้ที่ SMG Connect หรือสอบถาม HR ของบริษัทท่านได้เลย